เดินแล้วปวดด้านในนะเราหาดูซิมันเป็นจากเข่าเสื่อมจริงไหม หาให้ดีถ้าเข่าเสื่อมส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงมุมนี้ เจ็บไหม เนี่ยลองหาดู มาดูดิ เนี่ยจะไล่ดูแถวๆนี้ ดูแถวๆนี้ ถ้าเป็นมันจะโดนเลยนะจะเจอเราก็หามุมนี้ มุมแถวๆนี้ งอเข่าประมาณ45 องศาเนี่ย เจ็บไหม ฮะ นี่ถ้าเราเจ็บเราก็ลองตรงนี้อ่ะตรงนี้เจ็บไหม เนี่ยตรงนี้ วางมือแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยหนีบไปอย่างเงี้ย เจ็บไหมเนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น แนวของอันนั้นน่ะแนวของไอ้ ผิวข้ออ่ะ เนี่ยเข่าเสื่อม กดไปเลย เจ็บไหม กดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ผ่อน เนี่ยต้องกดไปอย่างเงี้ย จะดุ้งเลยนะเนี่ย กดจะดุ้งเลยนะป้า เห็นไหมตรงนี้โดนไหม ก็กดไป เนี่ยกดจนกว่ามัน ประมาณสัก90 ทีอ่ะ มันจะกดจนกว่ามันจะไม่ค่อยเจ็บ ดูนะ มันโดนอยู่แล้วเพราะมันผิวข้อตรงนี้ที่มันเริ่มจะเสื่อมอ่ะเวลาเราเดินแล้วเราจะเจ็บด้านในอ่ะ ถ้าบริเวณนี้จะเป็นผิวข้อที่ทำให้เสื่อม มันเริ่มจะเสื่อมไหมป้า แต่ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเข่านะอาจจะเป็นพังผืดแต่ถ้าเป็นด้านในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผิวข้อถ้าใต้ลงมาหน่อยนึงแถวเนี้ย จะเป็น ในเอ็น แต่บริเวณเนี้ยที่กดเนี่ยคือผิวข้อเลยเนี่ยนะ นั่นแหละใช่ไหมโดนเลยนะเนี่ย กดไป กดไปกดไปเนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ย
พอเดินมันก็ไม่ค่อยมีแรง
จะเป็นตอนเดินราบ
จ้ะจะเป็นตอนเดินรอบ
ถ้าเดินราบแบบใช่เลยผิวข้อ
ไม่ค่อยมีแรง
ผิวข้อตรงนั้นนะ